ดีพี่น้องทุกท่านครับวันนี้เรามาต่อกันเลยนะครับสำหรับอ่าคลิปคลิปที่สองนะครับที่เราพูดถึงเรื่องของอาการนะครับตั้งวาล์วไปเสร็จปั๊บนะครับอ่าสตาร์ทเครื่อง สองถึงสาม นาทีนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะทำเครื่องเสร็จปั๊บนะครับ run-in นะครับ run-in ก็คือการสตาร์ทให้เครื่องยนต์มันเข้าที่เข้าทางนะครับ หลังจากที่เข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ ปล่อยให้เครื่องเย็นมาทำการเช็ควาล์วก่อนส่งงาน ปรากฏว่าวาล์วยัน นะครับสตาร์ทเครื่องเสร็จนะครับ อ่าบางท่านมาเช็คปั๊บวาล์วยันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรนะครับเดี๋ยวอีก อี พี สอง อี พี เรามาคุยกันนะครับแต่ที่แน่ๆ ให้พี่น้องสังเกตดูตรงนี้นะครับวาล์วตัวที่ผมถืออยู่ตอนนี้มันมีปัญหานะครับอ่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือนะครับวาล์วยันนะครับ ในกรณีที่วาล์วยันเนี่ยนะครับผมได้ลงคลิปไปก็มีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับหลายๆท่านเม้นเข้ามาก็ขอขอบคุณมากเลยนะที่เม้นเข้ามาแต่ในหลายๆเม้นนะครับผมก็ขอทำคลิปเคลียร์เลยก็แล้วกันนะ เคลียร์ยังไงนะครับ บางคอมเมนต์นะครับก็บอกมาว่านะครับพี่เป็นที่มันเป็นที่แคมนะอ่าถามว่ามันเป็นที่แคมนะครับผมก็เลยย้อนกลับถามกลับไปว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นที่แคมเนี่ยแคมมันจะทำให้วาล์วยันได้อย่างไรบางคนก็บอกมาว่ามันเป็นที่ลูกปืนหลวมอ่านะครับบางคนบอกว่าเป็นที่ลูกปืนหลวมลูกปืนมันค้างอยู่แบบนี้ใช่ไหมค้างอยู่ที่เสือถ้าลูกปืนหลวมปั๊บลูกปืนมันต้องตกลงด้านล่างเห็นไหมลูกปืนมันต้องต่ำลงด้านล่างกระเดื่องวาล์วมันอยู่กับที่นะครับมันก็จะกลายเป็นวาล์วห่างนะมันไม่ได้ทำให้วาล์วยัน อ่าในกรณีที่สองแคมสึกไหมนะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ขอดูเข้ามาแคมสึกไหมแคมแต่งไหมนะครับ ต่อให้แคมสึกนะครับ หรือว่าแคมแต่งนะครับมันก็ไม่ทำให้วาล์วยันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเพราะว่าแคมมันอยู่เท่าเดิมนะมันจะสูงขึ้นเองมันเป็นไปไม่ได้มันจะพองตัวขึ้นมันเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าแคมสึกมันก็เหมือนเดิมครับกระเดื่องวาล์วอยู่ที่เดิมกระเดื่องวาล์วอยู่ที่เดิมแคมสึกลงไปนะครับกระเดื่องวาล์วมันจะห่างขึ้นนะครับจะห่างจากก้านวาล์วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ที่เห็นรอยตรงนี้เอาเล็บเกี่ยวมันไม่สะดุดเลยนะมันไม่สะดุดนะ อ่าตรงนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าตัวไอตัวกลไกลดกำลังอัดนะครับกลไกลดกำลังอัดทำงานปกตินะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ทีนี้นะครับก็มีบางคอมเมนต์เม้นเข้ามาว่าเอ๊ะเป็นที่ลูกปืนอ่าลูกปืนกระเดื่องวาล์วไหมนะครับปกติดีนะครับลูกปืนกระเดื่องวาล์วนะครับถ้าลูกปืนกระเดื่องวาล์วนะครับสึกวาล์วห่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วาล์วดังเลยแหละนะครับถ้าวาล์วยันมันจะไม่ดังนะแต่ถ้าวาล์วห่างมันจะดังนะครับอ่าพวกนี้ล่ะนะครับ สลักแกนกระเดื่องวาล์วกระเดื่องวาล์วนะครับแน่นอนนะครับมันไม่สึกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าถ้ามันสึกปั๊บมันต่ำลงมันชิดก็จริงแต่เรามาตั้งเรามาตั้งระยะห่างวาล์วถ้าเราตั้งไว้แล้วนะครับจู่ๆนะครับกระเดื่องวาล์วนะครับมันจะไปยันมันจะไปกด อ่ามันจะไปกดไอ้ ก้านวาล์วมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่กับที่ตัวนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี บางท่านก็บอกมาว่ามันเป็นที่บูชนะครับบูชเนี่ยบูชหลอดขาวาล์วนะครับอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับก็บอกมาว่าบูชติดนะครับถ้าบูชติดบูชบีบวาล์วนะครับแน่นอนครับ รถคันนั้นขี่ไม่ได้ทำไมล่ะ บูชติดปั๊บวาล์วดีดขึ้นไม่สุดลูกชนนะครับพังนะครับไม่มีโอกาสได้ขับนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าตรงนี้นะครับผมอธิบายเคลียร์แล้วนะนะครับอ่านี่ก็คือนะครับหลายๆอย่างที่พี่น้อง เอฟ ซี เม้นเข้ามาก็ขอขอบคุณด้วยนะทีนี้เรามาสังเกตตัวนี้นะครับการที่วาล์วของเรา จะถอยหลังไปยันกันกับกระเดื่องวาล์วนะครับอ่ามันเกิดขึ้นได้จากหนึ่งนะครับ บ่าวาล์ว บ่าวาล์วสึกหรอบ่าวาล์วนะครับเขาเรียกว่าวาล์วมันไม่นั่งบ่านะครับบ่าวาล์วมันหลุดบ่าวาล์วสุดนะครับแต่ในเคสนี้ไม่มีร่องรอยของการหลุดวาล์วบ่าวาล์วแท้เพียงแค่ว่าเอาไปปาดบ่ามาเฉยๆนะครับถ้าในกรณีเป็นเหล็กหล่อนะครับบ่าวาล์วธรรมดาบ่าวาล์วที่ไม่ใช่เหล็กแข็งเนี่ยนะครับที่ไม่ใช่เหล็กแข็งพิเศษโอเคมันมีโอกาสสุดแล้วก็อาสึกหลอถอยหลังนะครับไปยันกันกับกระเดื่องเจอมาแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าทีนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับมันก็เกิดมาจากเรื่องของใบวาล์วนะครับใบวาล์วกับบ่าวาล์วมันกระแทกกันอยู่ตลอดเวลาทำงานอยู่แบบนี้นะ มันจะต้องสึกหลอพร้อมกันกับบ่านะครับแต่ตัวไหนจะสึกมากตัวไหนจะสึกน้อยก็ว่ากันไปนะครับอ่านี่แหละนะครับสาเหตุที่ทำให้ วาล์วมันถอยหลังไปยันกันกับกระเดื่อง นะครับอ่าทีนี้ นะครับแล้ววาล์วตัวเนี้ยที่มันเกิดปัญหาเนี่ยทำไมมันไปยันกันเร็วจังสตาร์ทห้านาทีอ่าบางท่านก็บอกมาว่าผมเจอปัญหาเนี่ยนะสตาร์ทห้านาทีแล้ววาล์วยันอีกแล้วตั้งใหม่ก็ยันอีกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนั่นหมายความว่ามันผิดปกติอยู่ที่ตัววาล์วแล้วล่ะ นะครับอ่ามันผิดปกติยังไงนะครับผมจะให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะ ใบวาล์วสองอันนี้ ใบวาล์วสองอันนี้ อ่าทาสี ทาสีครับ ทาสีเลย อ่านะตัวนี้ผมก็จะทาเนี่ยทาสีเลยเนี่ยนะ ทาไปเลยเนี่ยทาให้ทั่วเลยเนี่ยอ่ะทาให้ทั่วเลย นะทาเหมือนกันเลย นะครับผมทาสีแล้วนะครับดูนะ อันนี้กระดาษทรายนะไม่มีการตัดต่อใดๆนะคลิปนี้นะ อ่าดูนะ อ่าดูนะ จะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ยาวๆกันไปเลยนะอ่าทีนี้นะครับเรามาดูกัน นี่ก็คือวาล์วตัวที่เป็นปัญหานะครับเราขัดกับกระดาษทรายเรียบๆแล้วทำไมนะครับ มันมีเฉพาะขอบนอกนะครับมาสัมผัสกันกับกระดาษทรายทำไมมันมีเฉพาะขอบนอกมาสัมผัสกันกับกระดาษทรายท่านเห็นถึงความผิดปกติหรือยังท่านเห็นปัญหาหรือยังที่มันเกิดขึ้นนะอ่ามาดูตรงนี้ เห็นไหมหน้าสัมผัสเนี่ยจนกว่าจะถึงรูแกนกลางเนี่ยนะเห็นไหม ตัวนี้มันจะเรียบออกมาตัวนี้มันจะเรียบออกมาแล้วมันเป็นหลุมอยู่ตรงกลางนะอ่ามันเป็นหลุมอยู่ตรงกลางอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วนะอ่านะครับแต่นะครับไอ้วาล์วตัวที่เป็นปัญหา เห็นไหมมันเป็นครกนะครับมันสึกเป็นรูปกลวยนะครับมันบานเป็นรูปกลวยนะครับหรือว่าเป็นก้นครกนั่นเองนะในเมื่อนะครับขอบนอกอยู่กับที่นะครับแกนกลางนะครับมันซุดถอยหลังลงไปนี่แกนกลางมันซุดถอยหลังลงมาทีนี้มันก็เกิดอาการวาล์วยัน นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าตรงนี้แหละนะครับก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับและให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะ ดูดีๆดูดีๆ นะครับ เบิ่งดีๆแกนกลาง รูรูเบิลแกนกลางนะครับมันอยู่ตรงกลางใบวาล์วไหม มันไม่กลางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันไม่กลางแล้วมันไม่กลมด้วยนะนะนะ เห็นไหมฝั่งหนึ่งเล็กฝั่งหนึ่งใหญ่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะครับนี่ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นถามว่าใบวาล์วมันไม่กลางมาตั้งแต่แรกหรือเปล่านะครับถ้าใบวาล์วไม่กลางตั้งแต่แรกท่านบดวาล์วไม่อยู่และรอยสัมผัสของบ่าวาล์วมันจะไม่อยู่แค่นี้มันจะกินเต็มหน้า นะเออนะครับอันนี้เกิดจากนะครับใบวาล์วทนความร้อนไม่ได้นั่นเองนะอ่าเราคิดว่าเป็นแบบนั้น นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้เดาๆนะครับเอาละนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นท่านก็ทราบกันแล้วนะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับว่าไอ้ใบวาล์วตัวเนี้ยนะครับมันน่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างที่ทำให้มันเกิดปัญหาเช่นนี้พบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ